เกิดไม่ทันละมึงอ่ะ
ลั่น
บีนะบีนะบีนะ
ได้
เข้าเลยเข้าเราก็ยิงถัง
ถังให้คนนึงอ่ะเดินเข้าอ่ะอย่า
ที่เหลือเล็งเล็งพอออกซ้ายไปอ่ะมองกล่องซ้ายไปรอมันแวบประมาณแล้วค่อยยิง
คนเดียวพอคนเดียวยิงถังใครจะเป็นคนยิง
กูบอกไม่ถูกว่ะไอ้เหี้ยมันใครถึง
เข้าก่อนก็ได้
ยิงให้เราเดี๋ยววิ่งออกขวาเอง
โอเคยิงถังนะต้องมีคนยิงถังนะ
ถ้าดูจังหวะที่มันเป็นอ่ะยังไงก็ยิงที่วางได้สบายเลยเหี้ย
ดูสักแฮกสักชุดก็ได้
ใครยืนนิ่งอ่ะ
เน้นสองเลยป่ะ
ให้ไว
มันยืนกันศาสตร์อ่ะ
ยิงทะลุเหรอเมื่อกี้
รู้สามอ่ะ
รู้ด้วยพี่
ไม่
ไม่ได้ทะลุมันลูด
มันรูดเอาพี่
กระโดดยัดนะ
ยิงหัวไม่ได้เหี้ยหลอนอยู่อะ
ยิงขามัน
ไอ้เหี้ยซูมเฉยเลยไอ้เหี้ยยังปั่น
4-3 นะ
เข้ากลางเลย
เนี่ยข้อดีของ
ขวาอยู่ขวาขวาขวา
บนกล่องโหกล่องยาว
ขวา
เงยขึ้นมายิงผมไม่เดียวเลยออก2 เมตร
บี้เหรอพี่
ค่อยเล่นหน่อยได้ใจเย็น
อะไรดูเชิง
เปิดนะ
เชิง
กลางมี ตูกลาง
โอ้โหเคาน์เตอร์
โอเคพี่พี่มอสไปพี่
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ซ้าย
ซ้ายพี่เคาน์เตอร์
ซ้ายสุดเลยเออนั่นแหละ
ซ้าย
ซ้ายนะ ห้องบี
ซ้ายตายไปแล้ว
อยู่ห้องเราเหรอ
ต่างไหม
มาแล้ว กลับมาแล้วมา
ยาวมันอยู่กล่องหน้าบ้าน ชิดกลาง
เข้าแล้วพี่หลัง
ยาว
ตาย
5 5 5 5 4
หน้าต่างหน้าต่าง
ในห้องบี
แต่หัวซ้ายมีนะหน้าต่างอยู่หน้าต่าง
มันดันมา
เจ็บบ่เห็นแต่หน้ามา
ไม่ดันพี่มานั่งซูมผม
นี่มาเองดีกว่ามา
เอซูมเหรอ
ขึ้นไม่ได้พี่มันดัก
จากไหนวะ
ไปแล้ว
ดันเอ
โอ้โหบนกล้อง <laughs>
ยาวจะเข้า
ระวังบีขึ้นนะพี่ระวังบีขึ้นนะ
อยู่ซ้ายหน้าต่างนะ
ยิงให้โดนอ่ะ
นี่นั่นแหละ
อุ้ย มันซูมอยู่บันไดอะ
โดนนั่นแหละซูมอ่ะมันซูมอยู่โดนนั่น
โดนนะโดนนะ
โดนนั่นแหละมันเห็นนั่น
อะไรของมึงวะ
กลางมีหน้าต่าง
ต้องเล่นแล้วอ่ะ
เวลาต้องเดินแล้ว
เลย
แล้วเวลาโถมดี เวลาปล่อยให้มันวิ่งเข้าไปหน้าต่างก่อน
ปืนไม่ตรง
ผมไหนอ่ะ
รู้ว่าเราจะไปบีแล้วอ่ะ
เฮ้ยลองเลย
ถ้าเข้าได้มันเล่นง่ายแต่ถ้าเข้าไม่ถึงเล่นไม่ได้
ผมไม่โดน
ตายแล้ว โอ้โหมีสายมี
ตายตาย
สายมีอีกสายมีอีก
กลางสองตัว
ยิงไม่ตาย
มีกลางนะ หามุมดีๆเล่นอ่ะ
มุดไปเล่นกล่อง
สายมีสายมีไอ้ตัวสอง อีก
ตัวท้าย
กลาง
วาง
ล็อกบ้านมันไว้
บ้านเรา
บ้านเรา
เล่นกล่องเล่นกล่องเล่นกล่องเออแหละแย่งหน้าเลย
สวย
เฮ้ย
อีนะอีนะอีนะ
สั่นสู้อะรู้จักเปล่า
ไม่สั่น
เอ
เรียบร้อย
ไป
เขาเติม
เราซูมมาเยอะเกินลงไปช่วยเพื่อน
ไม่ทันพี่ กลางตัวนึง
กลางตัวนึงกลางสอง
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
ตายตาย
กลางลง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 
ที่
ยาวมา
ดันเข้ามา
เนี่ยลุมมาขวาไม่ได้เมื่อกี้
ผมเปิดเข้าไปเอาแล้วเดี๋ยวที่วาง
เราซูมข้างบนเยอะเกินต้องลงไปช่วยเพื่อนเข้าได้นะเอเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ จะซูมดิ
เฮ้ยมาซูมนะพี่เคาน์เตอร์
ที่วางที่วาง
เฮ้ยโอ้โหโดนที่วางซูม
นี่เหลือการได้สองตัว
ไม่เป็นไรพี่
บ้านมันเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ดักบ้านเราให้ดักบ้านเราให้แล้ว
มัน
ตรงกลางของดูตาย
สองตัวพี่ตัวเดียว
สุดท้ายแล้ว
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
เมื่อกี้มันนั่งยิงมุมพี่มอสยิงฟรีไปสองตัว
นั่นแหละน้องว่าจะยิงแล้วพี่ ยิงก่อน
ไปไหนพี่
แล้ววิ่งเข้าไปก่อนถ้าวิ่งเข้าไปแล้วยิงมึงก็ตาย
เอดิเอดิ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวทีมกลางให้
วางพี่วาง
โอ้โหยิงหาไม่โดน
กลางกลางวางแล้ว
โอ้โหกลางเยอะขวา
พี่วางอยู่ไหม
พี่วางยังอยู่เนาะ
พี่เลสเล่นดีกับผมดีกว่าพี่เลส
ไปเลย
เดี๋ยวผมเปิดให้
กลางกลางกลางสองเลย
กลางสองว่ะมอส
ปีน่าจะได้
ไป
ได้ยิน โอ้โหซ้าย ไม่มีใครดูหน้าจอผมอะผมไม่รู้อยู่ไหนเปิดเสียงน้อย
ยิงไม่เห็นเหมือนกันเลย
นั่งเลยนะเดี๋ยวฟังด้วยนะ2 นาทีเหลือ
น่าจะ B ตัว A ตัวสิ กลาง
เอหลุดเอหลุดเล่นเลยไอ้เหี้ยนี่อยู่บีหาปืนหาปืนหาปืน ระวังยาวนะวางปิดได้ปะ
กลางกลางกลาง
ไม่เห็น
เห็นแต่
ตัวซูมด้วยนะ
มุมเราอะชอบเล่นมันอย่างเงี้ย
จะล่าแล้วนะที่ไหน
กลางนั่งซูมเนาะ เคาน์เตอร์กลาง
อ้าว
โอ้โหบี
เลย
โอ้ยยังไม่ทันไอ้ยาวขึ้นแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ คือรถถัง
อืม
โยกอยู่กับที่
Blue team win.